เข้าหลังสัปดาห์หนึ่งฮะก็ถือว่า ไม่ช้าเกินไปนะฮะไม่ช้าเกินไปนะ
M3GAN, did you push Brandon onto the road?
I won't let anything harm you.
สำหรับ M3GAN เนี่ยน่าดูเรื่องนี้คะแนนทุกอย่างดีมากเลยฮะ90 กว่า Rotten สุดละแล้วก็คนดูทั่วไปชอบนะครับผมอันนี้ผมหยิบ การรีวิวนะครับผมในช่วงแรกๆเลยฮะเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับเดือนที่แล้วเลยรอบ premiere เลยฮะ รอบ premiere ของโลกนะครับผม หยิบมา 5-6 คน จะมาเล่ากันว่า นักรีวิวนักวิจารณ์เขาว่ายังไงกันบ้างนะครับสำหรับ M3GAN นะครับผมจริงๆนะฮะมันไม่ได้ชื่อ M3GAN นะครับ มันชื่อโมเดล 3 นะ Generative Android นะครับผม หรือ M3GAN นะฮะ โมเดล 3 นะครับผมก็คือโมเดลที่ 3 อ่ะ Generative Android นะครับผม หุ่นยนต์ ปฏิสัมพันธ์นะครับผมรุ่นที่ 3 หรือ M3GAN นะครับผม นะครับ นี่แหละสุดยอดนะมันน่าขนลุกแต่ก็ยังเล่นกับสิ่งต่างๆด้วยความตลกและมันก็เพิ่มความสนุกนะ ฉันรู้สึกว่ามันจะดีกว่าได้เรท R นะถ้าได้เรท R อีริกไอเซนเบิร์กจาก Cinema Blend นะครับผม ไม่ใช่เรท R นะครับผม <laughs> แสดงว่าแกชอบความโหดว่ะนะ เนี่ย เรท R เนี่ยคงจะเหมาะสมกว่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เอาหายหมดแล้วฮะพวกอวตารออกไปเลย <laughs> ตอนแรก30นะครับผมหายเป็น10เลย พวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกป่าดันอวตารนี่หายเป็น10คนเลยฮะนะครับผมช่องผมหลากหลายนะไม่มีนะที่จะมาหนังเมสหนังอะไรอ่ะ นะครับ คือไม่ใช่อ่ะ ไปออก <laughs> เนี่ยตอนแรกดู30กว่าคนนะอวตาร30กว่าตอนนี้หายหมดละออกมาละ ครับหนังอินดี้บ้างนะครับผม นะ คือถ้าเกิด คนชอบดูหนังจริงนะต้องดูหลายแบบนะครับผม อย่าไปนะฝักใฝ่แบบเฮ้ยหนังเมสอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยต้องดูหลายแบบนะฮะ คือการดูหลายแบบมันข้อดีนะฮะมันจะเปิดโลกทัศน์เรานะครับผม นะครับ เปิดโลกทัศน์เรานะจริงๆนะครับผม ผมบอกได้เลยว่าเปิดโลกทัศน์เยอะหนังเนี่ยฮะ หนังอินดี้เนี่ยตัวเปิดโลกทัศน์เลยนะครับผมของจริงเลยหนังอินดี้เนี่ยไอ้บางสิ่งนะ การเล่าเรื่องนะเราไม่นึกว่ามันจะมีการเล่าเรื่องอย่างเงี้ยมันก็มีในหนังอินดี้นะ นะครับผม มีความสำคัญมากในหนังอินดี้เนี่ย ต่อมานะคนที่2นะฮะ เจนน่าเดวิดนะฮะ ในฐานะผู้ให้เสียง M3GAN และเอมี่เดอร์โนนักแสดงที่เล่นเป็น M3GAN เนี่ย สำหรับการแสดงของพวกเขาคำพูดพร้อมกับความน่าสยองขวัญมาให้ด้วย คือตัว M3GAN อ่ะไม่ได้ใช้ CG หรือหุ่นยนต์นะ เป็นนักแสดงนะครับผม นักแสดงแล้วก็มาแต่ง เมคอัพ
Artlist.io.
ใส่เสื้ออะไรเนี่ย ให้มันดูคล้ายๆ Android อ่ะ นะ เป็นนักแสดงจริงๆ เป็นคนจริงๆเนี่ยฮะ แล้วก็เมคอัพแต่งให้เหมือนกับหุ่นยนต์ แล้วก็น้ำเสียงต่างๆอ่ะอาจจะมีการพากย์เสียงผมว่านะ เนี่ยที่เขาเขียนไว้เห็นไหมฮะ เอมี่โดนัลเนี่ยเล่นเป็น M3GAN แล้วก็มีคนพากย์อีกคนหนึ่ง
Licensing reimagined.
นะฮะ อามี่เวสจากเกมเรด้านะครับผม น่าสนใจเลยตัวนี้ นะ คือตัวของ M3GAN เนี่ย ถ้าเกิดใครตามข่าวเมื่อ 2-3 วันที่แล้วอ่ะ ทางเจมส์วานเขาให้สัมภาษณ์สื่อนะว่า M3GAN เนี่ย เขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Poltergeist นะครับผม ใครไม่รู้ไปหาดูนะ Poltergeist นะฮะ หนังดีมากเลยนะครับผม ซึ่งผมว่าคนไทยได้ดูน้อย เป็นหนังสปีลเบิร์กนะฮะ ยุค 80 สนุกนะครับผม
Artlist.io.
สนุก Poltergeist อ่ะ ผีหลอกวิญญาณหลอนนะครับผมนะ คือเจมส์วานเนี่ยเขา ดูหนัง Poltergeist แล้วก็เขาอ่ะ ชอบอะไรเงี้ย ได้อิทธิพล แล้วก็มาทำหนังเรื่องอื่นๆนะ เยอะแยะเลยฮะ ซอเนี่ยตุ๊กตา หน้าขนลุกเนี่ยฮะ ไอ้ตุ๊กตาซอเนี่ยฮะ
Imagined.
แล้วก็แอนนาเบล เนี่ย แล้วก็ M3GAN ด้วย <laughs> นั่นแหละฮะ เป็นอย่างนั้นแหละ ดูช่องแชทแป๊บนะฮะ M3GAN ผมดูแน่ๆคะแนนถูกใจนักวิจารณ์แต่คะแนนคนดูเหมือนไม่เยอะมากและอาจน้อยลงเรื่อยๆนะ เลย
Artlist.io.
เฮ้ย นักวิจารณ์ไม่ลดเลยนะฮะ คุณนาจ้านะฮะ ไม่ลดนะครับผม 97% แล้วนะฮะ ตอนนี้มะเขือสดแล้ว ผมว่าไม่ลดละ คือถ้าเกิดเข้าที่อเมริกาแล้วอ่ะ มันจะลดไม่เยอะแล้วฮะ มันเข้าแบบวงกว้างที่อเมริกาแล้วนะครับผม ลดไม่เยอะแล้ว คือนักวิจารณ์ส่วนใหญ่อ่ะชอบเลยนะฮะ 97% น่ะ สุดยอดอ่ะ แต่ว่า CinemaScore ได้เกรด B นะ ได้เกรด B นะฮะ CinemaScore เนี่ยได้เกรด B เลยอ่ะ แสดงว่า คนดูทั่วไปเนี่ยอาจจะแค่พอใช้ เป็นหนังฟอร์มไม่ใหญ่ไงนะฮะ เป็นหนังอินดี้อะไรเงี้ย ทุนสร้างอ่ะ 12 ล้านเหรียญนะครับสำหรับ M3GAN เนี่ย แต่นักวิจารณ์ชอบในความสดอะไรเงี้ย
Music reimagined.
<laughs> ABC เส้น X นะ PG 13 ดีเหรอครับ โหดเกินเดี๋ยวไม่ไหวครับ ไอชักกี้ฮะเหรียญ R นะครับผม <laughs> ชักกี้นะฮะเหรียญ R นะครับผมชักกี้ เจ๋งเจ๋งจริง คือเป็นไวรัลที่ดีมากเลยอ่ะ ผมยอมรับเลยนะ คือเป็นการโปรโมทหนังที่ใช้ทุนน้อย แล้วมันเป็นไวรัลได้อย่างดีเลยอ่ะ ที่ M3GAN มาเต้นนะครับผม เข้าท่ามากเลยฮะ นี่นะเป็นการโปรโมททำการตลาดที่น่าสนใจนะฮะ พี่ชอบหนังเรื่องไหนสุดในปี 2022 ไม่รวมอวตาร ถ้าเกิดหนังฝรั่งนะฮะ ผมชอบอีก2เรื่องก็คือ Barbarian นะครับผม แล้วก็ Top Gun นะฮะ Barbarian เนี่ยดีมากเลยฮะ เป็นหนังทุนไม่ถึง10ล้านเหรียญแต่ดูสนุกมากเลยอะนะครับ คือการเล่าเรื่องแล้วก็การขัดเกลาบทอะ ดีมากเลยอะ สุดยอดนะฮะ เป็นหนังหักมุมที่ดีด้วยนะฮะ Barbarian อะอยู่ Disney Plus นะฮะ ไปดูได้นะครับ อยู่ใน Disney Plus นะครับผม Barbarian นะฮะ โอเค ต่อมานะคนที่3 M3GAN เป็นการเสียดสีสังคมที่น่าตลก มากกว่าสยองขวัญสร้างสรรค์ฉลาดและสนุกมาก นะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันยกระดับแนว Scary Doll แต่ตอนนี้ฉันต้องการหนัง M3GAN vs Chucky ทันที <laughs> สงสัยมีความโหดด้วยนะฮะ นะฮะ Chucky M3GAN สิ่งที่สำคัญในบทนี้นะฮะ มันจะบอกว่าสร้างสรรค์ ฉลาดและสนุกมากนะครับผม มีความสร้างสรรค์ฉลาดแล้วก็สนุก แล้วก็ยกระดับแนว Scary Doll นะ ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผม ครับ น่าจะมีภาค2นะฮะ มีข่าวอยู่นะฮะ ผมลงมาในเพจอะ ทางผู้บริหารเขามองดูอะตอนรอบพรีเมียร์นะ แล้วก็ได้กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะฮะสำหรับ M3GAN นะก็เลยมองว่า เอ้ย น่าจะทำเป็นภาคต่อออกมานะ ดูรายได้ก่อนอะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็ผลักดันโปรเจกต์ ภาคต่อถัดมา แต่ว่ายังเร็วไปนะฮะ ต้องรอให้หนังอ่ะ มันออกจากโรงไปก่อนอะไรเงี้ย อีกสัก2เดือนอะไรเงี้ย ก็คงจะเห็นแนวทางว่าจะทำภาค2หรือเปล่า แต่ก็ต้องอยู่คนที่ผู้กำกับแล้วก็คนเขียนบทด้วย นะครับ ซึ่งเจมส์วานอ่ะแค่โปรดิวเซอร์เฉยๆ นะครับ อีริกเดวิสจาก Fandango นะฮะ ต่อนะฮะ เนี่ยฉันคาดหวังว่าจะเป็นหนังตุ๊กตานักฆ่าในแคมป์นะ แต่ไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับการแสดงที่มีโทนเสียงที่ดี คือเสียงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ เมื่อกี้มีอีกคนหนึ่งนะฮะที่เป็นนักวิจารณ์อ่ะรู้สึกจะเป็นเอมี่เวสนะฮะจากเกมเรดาร์ เขาบอกว่าเสียงของคนพากย์อ่ะโอเคเลยแบบว่าดีเลยอะไรอ่ะเข้ากับตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยฮะ โทนเสียงที่ดีอ่ะเห็นไหมครับ มีความชื่นชมในการพากย์เสียงอีกละ นะครับ เฉดสีที่เจ้าเล่ห์และเน้นสไตล์สยองขวัญตลกขบขัน เป็นหุ่นยนต์นักฆ่ามากกว่าด้วย นะครับ เจอร์จอห์นสโตนคือของจริงดู trailer จาก The Raft นะครับ เชิงบวกหมดเลยอ่ะ หลายคนเชิงบวกเลยฮะ มีความเชิงบวก ต่อมานะ อะไรอ่ะ นะครับปิดก่อน จงเชื่อในกระแสของไวรัล นำเสนอเนื้อหาจนบางคนสั่น เอสันวิลเลียมแสดงหนังสยองขวัญได้ยอดเยี่ยมหลังจาก Get Out นะ เฮ้ยโอเคนะเนี่ยทีมนักแสดงค่อนข้างดีเลยนะฮะนอกจากไอ้ตัว M3GAN ละ ยังมีเอสันวิลเลียมนะครับผมซึ่งเป็น รู้สึกเป็นน้าของเด็กผู้หญิงนางเอกนะฮะ เป็นน้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเมื่อใครจำกันได้นะฮะเอสันวิลเลียมเนี่ยเธอเล่นนะฮะเรื่อง Get Out นะฮะผมเป็นตัวร้ายนะฮะที่หลอกไอ้พระเอกอะหลอกไอ้แดเนียลคารูย่านะครับผมไปเชือด นะฮะ <laughs> เป็นแล้วก็เธอตายไงตอนหลังโดนยิงนะครับผมในเรื่อง Get Out ซึ่งมันก็นานมาแล้วฮะมัน 5-6 ปีละ5-6 ปีละนะครับ ก็ เธอก็กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันจะมีก่อนหน้านี้อยู่เรื่องที่เธอเล่นอะไรอ่ะ เป็นนักบินนะรู้สึกอ่ะแล้วก็โดยสารแล้วก็เจอเหตุการณ์ประหลาดนะฮะแต่ไม่ดังคือไรสั้นมั้งฮะ คือไรสั้นสักอย่างไม่รู้อะนะครับ แล้ว Get Out กับเรื่อง M3GAN เนี่ย Blumhouse เหมือนกันด้วยนะฮะ <laughs> ถูกใจกันเลยว่า นะครับ Blumhouse ดัง Get Out ดังมากเลยนะครับ มากรายได้ดีด้วยนะฮะ